ประเทศสหรัฐอเมริกาหรือที่เรามักเรียกกันว่าอเมริกา เป็นหนึ่งในประเทศที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ทั้งในด้านเศรษฐกิจการเมืองวัฒนธรรมและเทคโนโลยีประเทศนี้ตั้งอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ มีพื้นที่กว้างใหญ่ครอบคลุมทั้งภูมิภาคที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าไม้ทะเลทรายหรือชายฝั่งที่ทอดยาวทำให้สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติและภูมิอากาศอย่างชัดเจน สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ประกอบด้วย 50 รัฐและ 1 เขตปกครองพิเศษ คือกรุง WashingtonDC. ซึ่งถือเป็นศูนย์กลางทางการเมืองและเป็นที่ตั้งของทำเนียบขาว รัฐบาลสหรัฐอเมริกาปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุข และสภาคองเกรสเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ การเมืองของประเทศนี้มีอิทธิพลต่อทั้งโลก ไม่ว่าจะเป็นนโยบายด้านเศรษฐกิจ การทหารหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในด้านเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกามีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ GDP สูงมหาศาลประเทศนี้เป็นศูนย์กลางของบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกในหลายอุตสาหกรรม เช่นเทคโนโลยีการเงินภาพยนตร์และการบินยกตัวอย่างเช่นซิลิคอนแวลลีย์ในรัฐ California ที่เป็นศูนย์รวมของบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำอย่าง Apple Google และ Facebook ความก้าวหน้าด้านนวัตกรรมและการวิจัยพัฒนาของสหรัฐอเมริกาส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกอยู่เสมอ ด้านวัฒนธรรมสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีความหลากหลายสูงมาก เนื่องจากเป็นดินแดนแห่งผู้อพยพ ผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติและศาสนามีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สังคมที่เปิดกว้างและมีสีสัน Hollywood ในรัฐ California ถือเป็นศูนย์กลางภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ดนตรีสไตล์แจ๊สฮิปฮอปร็อกแอนด์โรลและป๊อปล้วนถือกำเนิดและเติบโตจากประเทศนี้ อาหารการกินก็ผสมผสานหลากหลายวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์ซูชิหรือทาโก้ล้วนเป็นสิ่งที่พบได้ทั่วไปในเมืองใหญ่ของอเมริกา ในด้านการศึกษาและการวิจัยสหรัฐอเมริกามีมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับโลก เช่น มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สแตนฟอร์ด และ MIT ซึ่งดึงดูดนักศึกษาจากทั่วโลกมาศึกษาและทำงานวิจัย ระบบการศึกษาที่เปิดกว้าง และการสนับสนุนการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ทำให้สหรัฐอเมริกาเป็นศูนย์กลางความรู้และความก้าวหน้าของมนุษยชาติ สหรัฐอเมริกาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอำนาจทางทหารสูงที่สุดในโลก โดยกองทัพสหรัฐถือว่ามีขนาดใหญ่และทันสมัยที่สุด ด้วยเทคโนโลยีทางการทหารที่ล้ำหน้าและงบประมาณด้านกลาโหมมหาศาล ทำให้สหรัฐมีบทบาทสำคัญในการรักษาความมั่นคงของโลก ทั้งในฐานะสมาชิก NATO และในบทบาทการเป็นผู้นำโลกเสรี นอกจากนี้สหรัฐยังมีบทบาทสำคัญในองค์การระหว่างประเทศ เช่น สหประชาชาติ IMF และธนาคารโลก ประเทศนี้ยังมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตและความคิดของผู้คนทั่วโลก ผ่านทั้งสื่อเทคโนโลยีและสินค้าแบรนด์ดังระดับโลกการแพร่หลายของวัฒนธรรมอเมริกันทำให้หลายสิ่งกลายเป็นสัญลักษณ์สากล เช่นเพลงฮิปฮอปภาพยนตร์ Hollywood เฟรนช์ฟรายหรือแบรนด์ยักษ์ใหญ่ที่เราพบเห็นได้ทุกที่ แม้สหรัฐอเมริกาจะมีภาพลักษณ์ของความรุ่งเรือง แต่ก็เผชิญกับปัญหาภายในหลายด้านเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ความขัดแย้งทางการเมือง ความแตกต่างทางเชื้อชาติ รวมถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม การถกเถียงเรื่องสิทธิและเสรีภาพมักเกิดขึ้นอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามความสามารถในการปรับตัวและการถกเถียงอย่างเปิดเผยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สหรัฐยังคงก้าวเดินต่อไป ในมุมมองของโลกภายนอกสหรัฐอเมริกาคือประเทศแห่งโอกาส หลายคนใฝ่ฝันที่จะไปศึกษาทำงานหรือใช้ชีวิตที่นั่นเพราะเชื่อว่าประเทศนี้สามารถเปิดประตูสู่ความสำเร็จได้ แต่ในอีกด้านหนึ่งอเมริกาก็เป็นประเทศที่เต็มไปด้วยความท้าทายที่ต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันที่สูงหรือความซับซ้อนของสังคมที่หลากหลาย ทั้งหมดนี้ทำให้สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ทั้งน่าหลงใหลและน่าศึกษา การผสมผสานของความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจ การเมืองการทหารและวัฒนธรรมทำให้ประเทศนี้ยังคงเป็นมหาอำนาจที่มีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อโลกใบนี้ และยังคงเป็นศูนย์กลางของความหวัง ความฝันและโอกาสสำหรับผู้คนมากมายทั่วโลก อยากให้ผมทำเวอร์ชั่นเต็ม SEO สำหรับ YouTube แบบที่คุณเคยขอ Title Description Hashtag Timestamp สำหรับหัวข้อ อเมริกา USA ด้วยไหมครับ